คุณผู้ชมครับสำหรับ 5 นาทีมีพลังนะครับกับแนวคิดนะฮะในเรื่องมุมมอง ไม่ว่าจะการทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจ
ครับ
ให้กับน้องๆมือใหม่ แล้วก็แนวทางการดำเนินชีวิตเนาะอ่ะเสี่ยเบิร์ดครับผม
ครับ ครับ หลายคนถามนะครับว่า เติบโตมาทุกคนอยากเป็นนายตัวเองกันทุกคนนะครับแต่การที่เราจะเป็นนายตัวเองนะครับการที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจเราจะทำฟาร์มไก่หรือจะทำธุรกิจอะไรก็ช่างครับคุณสมบัติของคนก่อน
อืม
นะครับอันดับแรกเลยเราต้องมีความขยันนะครับขยันอดทน นี่คือเป้าหมายแล้วอันดับที่สอง เราชอบอะไรรักอะไร หาตัวตนของตัวเองให้เจอก่อน
อืม
เรารักตรงนี้ชอบตรงนี้ศึกษารักชอบไม่เหมือนกันรักเรารักมากเลยอาชีพนี้ชอบมากเลยอาชีพนี้แต่คุณไม่เก่ง
อืม
คุณไปเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้ เก่งต้องมีทุน มันถึงจะไปไวนะครับเพราะฉะนั้น คุณสมบัติโดยรวมเลย ผมจะพูดสั้นๆเลยนะ อันดับแรกเลย มีใจรัก มีความชอบในสิ่งนั้นที่เราจะทำขาย
อืม
สองเราต้องมีความขยันซื่อสัตย์อดทน สามอย่างนี้เป็นเจ้านายตัวเองได้ แล้วก็มีสติมีปัญญา แก้ไขสถานการณ์ในเวลาที่ธุรกิจมีปัญหา
ครับ
อันนี้ก็สำคัญบางคนเนี่ยรีบเดินเดินจนล้ม การทำธุรกิจผมขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะ ต้องเดินช้าๆอย่างมั่นคงบางคนอยู่หนึ่งอยากกระโดดไป10คุณได้เดี๋ยวนั้นเลยได้3 เดือนแรก คุณขึ้นอย่างนี้ได้ฟิว แล้วมันจะตกลง หัวปักลง
อืม
นี่คือการทำธุรกิจที่ไม่พร้อม
อืม
หนึ่งชอบรักแต่ยังไม่เก่ง ถ้าเก่งแล้วลงมือทำเลย
อืม
มีทุนด้วยไปไว
อืม
อันนี้คือการทำธุรกิจ
ครับ
สำคัญเลย ยุคนี้ทำธุรกิจต้องไม่ใช่ของฟุ่มเฟือย
อืม
ถ้าเป็นของฟุ่มเฟือยห้ามลงทุนเด็ดขาด
อืม
ธุรกิจจะไปต่อได้ต้องเงินต่อเงิน
อืม
ทำแบบนี้ทำไอ้นี่ขายคนซื้อแล้วไปขายต่อได้
ครับ
เขาจะกลับมาซื้ออีก
อืม
ไปทางไปซื้อต่อนู่นนี่นั่นขยายเครือข่ายแผ่กิ่งก้านสาขา อันนี้คือวงจรที่ไปต่อได้
อืม
นะครับของไม่สำคัญทุกวันนี้ ไม่ต้องไปทำขาย คนไม่มีทุนซื้อครับ
อืม
เราทำขายในสิ่งที่ตัวเองชอบคนอื่นไม่ชอบตรงนี้ก็ไปไม่รอด
อืมเราชอบ10 คนชอบแค่คนหนึ่งก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ใช่ครับการทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องทำรายรับรายจ่ายตั้งแต่วันที่1เปิดไปเลยก่อสร้างไปเลยว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แล้วโดยรวมเลยว่าลงมือทำเนี่ยรายจ่ายต่อวันต่อเดือนเท่าไหร่คุณต้องทำยอดเท่าไหร่ถึงจะพอจ่ายรายจ่าย
อืม
คุณต้องเพิ่มยอดขายตลอด
อืม
คุณต้องเพิ่มยอดขายตลอดนะครับก็ฝากถึงทุกคนนะครับเติบโตมาทุกคนอยากมีเป็นเจ้าของธุรกิจหมด
อืม
ผมสนับสนุน
ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับ ขยันอดทนซื่อสัตย์นำไปก่อน
อืม
เก่ง ถ้าเฮงด้วย
ยิงแจ๋ว
ไปกันใหญ่
อืม
เก่งแต่ไม่เฮงก็ไปไม่ได้อีกทุกอย่างมันโดยรวมนะครับก็ฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจทุกคนมีอาชีพรักครอบครัวทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำเถอะครับครับเป็นกำลังใจทุกคนครับขอบคุณครับ
อืม ครับผมนะฮะง่ายคิดดีๆก็จากทางเสี่ยเบิร์ดนะครับเอาง่ายๆก็คือหนึ่งคุณต้องรู้จักตัวเอง
ต้องรู้ตัวเองก่อน
รู้ตัวเองว่าเราเป็นคนไง
ใช่ครับ
เราจะลงมือทำก็ต้องรู้อีกว่าเรารักเราชอบแค่ไหนถ้าชอบลงมือทำ
ใช่ครับ ครับ
ก็มาเลือกเฟ้น
ใช่ครับ
หาสิ่งที่จะทำ
ใช่ครับ
จะทำแล้วก็ต้องดูด้วยว่าความต้องการ
ใช่ตลาด
มีเยอะไหม
ใช่ครับ
ของที่เราไปจำหน่ายแบ่งปันไปความต้องการสูงแล้วสามารถต่อยอดได้
ใช่ครับ สูงไหม ใช่
สำเร็จแน่นอน
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่ดีสุดนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อรู้ตัวเองแล้วก็ต้องรู้จักรักษาตัวเองด้วย
ถูก
ผิดพลาด ยังรู้จักแก้ไขได้
การทำธุรกิจเนี่ยบางคนคิดว่าเฮ้ยกูขายได้ ถูกป่ะไอ้คำว่าขายได้เนี่ย แล้ววันที่ขายไม่ได้ล่ะ รายจ่ายสมมติว่าทำเล็กๆเลยรายจ่ายเดือนละแสนผมรายจ่ายเดือนเป็น10 ล้าน
อืม
ทำฟาร์มไก่เนี่ยขี้หมูให้มานะ ลูกน้องกับไลน์แอดเดือนหนึ่ง1.5 ล้านไปแล้วนะครับตายตัวเลยค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่อีก2 ล้านลูกฟาร์มอีกเฉพาะลูกฟาร์มอีกเดือนละ4 ล้าน
อืม
เราก็ต้องขยัน
อืม
นะครับไอ้ลูกไก่ที่ทำหลังบ้านค่าโอ้โหค่าใช้จ่ายเป็นล้านเหมือนกันค่าอาหารค่าข้าวเปลือก
ครับผม อืม
ค่ายารักษาบำรุงดูแลผมบอกได้เลยว่ารายจ่ายเนี่ย ถัวเฉลี่ยเป็นวันเลย
อืม
คุณต้องแข่งอะไรจ่ายได้ก่อน คุณนอนวันเดียวคุณติดลบ
อืม
การจะเป็นนายตัวเองเนี่ยไม่ง่าย
อืม
ผมต้องบอกเลยพรสวรรค์ใครพรสวรรค์มัน
ครับผม
ทุกคนอยากเป็นแต่ไม่ได้เป็นได้ทุกคน
อืม
นะครับ ถ้าคิดจะเป็น เดินสายอยากจะยิ่งใหญ่คุณต้องระหว่างทางคุณต้องทิ้งทุกอย่าง
อืม
เพื่อนฝูงวงเล่าทุกอย่างคุณต้องทิ้งคุณตัดออกไปได้เลย
ครับ
แล้วคุณอยู่กับตัวเองให้ได้
อืม
และก็อยู่ทีมงานที่จะพากันเติบโต
ครับ
อันนี้ลุย
ตอนนี้นะโอ้ยโอเคทุกอย่างฉันพร้อมแล้วนะเสี่ยเบิร์ดนะโอ้โหขาดอย่างเดียวคือทุน
ใช่ ก็เก่งไม่มีทุนก็ไปไม่ต่อไม่ได้
อืมแต่มีทุนแค่ไหนถึงจะไปต่อได้
ถ้าเก่งไม่มีทุน หุ้นครับ
อืม
มีอยู่สองทางสมบัติพ่อแม่จำนองสู้
อืม อ่ะโอเคเรื่องข้อระมัดระวัง
อันนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่ง
ในการ ลงทุน
คนเราจะเติบโต ถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งคุณมีระเบียบวินัยพอ คุณเอาทรัพย์สินสู้เลย
อืม
มันจะเพิ่มขึ้น กับหมด ระหว่างสองทางเนี้ยคุณอยากโตปะล่ะถ้าคุณอยากโตคุณก็ต้องสู้
อืม
ถ้าคุณสู้ไปแล้วอ่ะคุณสู้ไปสุดทางก็ชิบหายมันก็หมดอ่ะจริงป่ะ
ครับ
นี่คือสองทางเรื่องระหว่างจนกับรวยมันต่างกัน
อืม
วินาทีเดียวนะครับวินาทีเดียวนะครับก็อยากให้ทุกคนลองสู้ดู
อืม
ผมเองก็สู้มา แต่ผมไม่เคยเอาสมบัติพ่อแม่ไปขาย
อืม
ผมไม่มีสมบัติผมกล้าพูดได้ว่าผมมาจากหนึ่งผมนับศูนย์มาผมค่อยๆเดินช้าๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่าเดิน1ไป 8อย่างที่ผมบอกว่ามันขึ้นสุดแล้วมันจะลงเลย
อืม ครับผม
ไปได้ไม่ไกลครับมันไปได้ไม่ไกล
อ่า ใครรู้จักกับทางเสี่ยเบิร์ดนะเห็นตั้งแต่อยู่ทางดอนเมืองนะตั้งแต่ขอบเป็นสังกะสีนะ
ซุ้มผมนี้เป็นซุ้มสังกะสี ธรรมดามากครับ
ขยับขึ้นมาก็มุงจาก
มุงจากหน่อยรู้หน่อย
<laughs> เอาละครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะมาคุยเรื่องราว หลังเกม
ครับ
เจ้ามหาเวทครับ
ครับ